สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลข เป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางซื้อสลากของแอดปิยะมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แอดปิยะงวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 เนาะพี่น้องเนาะ เลขของเพิ่นก็เข้ามาสามงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากมาต้อนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ชุดพิเศษของเพิ่นเลขสองตัวเองค่ะ 19 น่ะก็เข้าตรงๆ 09 ก็เข้าตรงๆ งวดนี้เพิ่นให้ 13 กับ 23 เด้อจ้า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า เลขมันบ่หลายตัว คันเลขหลายตัวมันก็สิหาตัวจับยากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เลขสองตัว เข้าหรือบ่เข้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดเชื่อมั่นในโตแอดเพิ่นก็จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้อง ยายวันเป็นเพียงตัวกลางนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้เป็นของสายด่วนรัฐบาลไทย ซื้อทุกตัวบนล่างไปกลับ เลขมีที่มาว่าสันว่า อ่านตามใบที่เพิ่นเขียนนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 09 เด้อจ้า ใบนี้ งวดนี้ให้มาสามตัว ลูกศรเพิ่นชี้ใส่ 03 ค่ะพี่น้องค่ะ 03 31 แล้วก็ 37 มาแท้ 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น เอาไปเป็นแนวทางติดตามเบิ่งอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่เสียหลายค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการแอดท่านใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายวันสิไปสรรหาจัดหามาให้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนี่ค่ะ เข้า 09 ให้ 09 04 02 เข้า 09 เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นใบที่สอง อันนี้ใบที่สามค่ะ งวดนี้ ใบนี้เพื่อนๆนี่ถามหากันเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 24 เนาะค่ะ แถวบนนี่สิเป็นตัวสองตัวบน แถวล่างนี่เป็นสองตัวล่างเนาะค่ะ อันวงกลมเขียวๆนี่เข้าตัวกลับเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเด้ค่ะ บนให้ห้าหาง ล่างให้ห้าหาง เลขวิ่งยายวันได้ 5 กับ 7 นะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็จับเอาเลยบน 5 6 5 7 5 8 5 1 6 7 ล่างประกาย68 61 76 78แล้วก็17เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้า เลขเด็ดเลขแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ รวยรวยๆเด้อค่ะ